ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาจะได้ไหม วันนี้นะคะแม่หมอก็ Pick A Desk นะคะในธีมเพลงติดเธอได้ไหมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราอยากจะติดเขาเนี่ยเขาอยากจะติดเราหรือเปล่านะคะเราก็เราจะติดกันในฐานะอะไรในช่วงของสามเดือนนี้นะคะสำหรับใครที่สงสัยและมีคำถามนะคะก็เตรียมเลือกได้เลยค่ะ ให้เลือกนะคะกองที่หนึ่งกองที่สองแล้วก็กองที่สามค่ะ คิดถึงเขาคนนั้นทำสมาธิให้นิ่งๆแล้วก็กด pause แล้วก็เลือกนะคะมาเริ่มกันที่กองกองแรกค่ะอ่ะคำถามแรกนะคะถ้าถามว่าติดเธอไม่ไหวนะคะจะถอติดเธอได้ไหมนะคะคนที่เลือกกองแรกเนี่ยทางโน้นเขาก็บอกมาว่าอืมฉันเป็นคนที่แบบมีพื้นที่ส่วนตัวอยากที่จะได้เวลาส่วนตัวบ้างถ้าเกิดว่าจะติดกันเนี่ยก็คงไม่โอเคนะเออเพราะฉะนั้นถามว่าอยากเจอเธอทุกวันจะได้ไหมทางนั้นก็ตอบมาว่าไม่ดีกว่าเพราะว่าเราเนี่ยยังอยากอยู่คนเดียวในช่วงนี้และถ้าถามว่าแล้วในสถานะอะไรที่เราจะอยู่ต่อกันไปในสามเดือนนี้ทางนู้นก็ตอบมาว่าอืมยังไม่รู้ว่ายังตอบไม่ได้ดูๆไปก่อนก็แล้วกันนะคะ complicate ไปก่อนเลยแบบนี้ส่วนสำหรับกองที่สองนะคะข้อแรกติดเธอได้ไหมนะคะทางนู้นก็บอกว่าอืมเป็นช่วงๆก็แล้วกันนะเออเจอกันในบางครั้งบางทีอ่ะก็ได้สนุกดีนะคะแต่ถ้าให้เจอกันทุกวันเนี่ยก็คงจะยังไม่ไหวนะคะรู้สึกว่า เออเราเจอกันแบบในความฝันน่ะได้บ่อยมากกว่านะคะแต่ถ้าเจอในความจริงเนี่ยก็แล้วแต่ถ้ามีจังหวะก็เจอได้นะคะแต่ถ้าถามโดยภาพรวมก็ยังไม่อยากที่จะเจอแบบ ที่จะเป็นอะไรกันเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นถามถึงสถานะความสัมพันธ์กับคนคนนี้นี่อีกสามเดือนนะคะก็ทางโน้นก็รู้สึกว่ายังอยากให้เราดูแลแบบนี้แหละต่อไปแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรกันนะเออแต่ว่าแบบอยากให้อยู่ดูแลใกล้ๆแบบนี้เจอกันเมื่อฉันต้องการเจอกันเมื่อเธอต้องการในบางทีในโอกาสพิเศษอะไรแบบนี้ได้นะคะส่วนกองสุดท้ายนะคะกองที่สามนะคะติดเธอไม่ไหวนะคะเธอเบื่อหรือยังที่จะต้องติดกันนะคะเขาถ้าเกิดว่าจะติดกันทุกวันเนี่ยจะได้ไหมนะทางโน้นก็บอกว่าอืม ก็เหมือนกับเจอกันได้นะก็สนุกดีเลยแบบนี้นะคะก็รู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆที่ยังอยากที่จะเจอยังอยากที่จะคุยกันอยู่แต่ถ้าถามว่าให้เจอทุกวันเนี่ยไหวไหมทางโน้นก็บอกโอ้ไม่ไหวไม่ไหวเหมือนกันนะคะยังรู้สึกว่า เออตามตามสถานการณ์ตามหน้างานก็แล้วกันนะคะถ้าถามว่าในฐานะอะไรนะคะก็ยังเป็นในฐานะที่แบบแอบแอบดูกันไปก่อนก็แล้วกันนะคะในสามเดือนนี้ยังไม่ได้แบบอยากที่จะเปิดเผยเปิดตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอออยากแอบแอบดูดูกันไปก่อนนะคะแบบแอบแอบด้วยก็เป็นประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอแล้วก็กดติดตามแม่หมอด้วยถ้าอยากได้หัวข้ออะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้เลยครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ